เรารอจังหวะอยู่ที่นี่ได้
พี่เอ้ย
ปกป้องพวกเขาได้ บอกสิว่าเธอไม่มีค่า
นอนเหรอ
บอกสิว่าไม่คุ้มที่จะช่วย
ทำไมทำแบบนี้
มันรู้มันได้จุดอ่อนของฉันไปเธอถึงยังไม่ตายอดัม พวกเราถึงจัดการได้ได้ได้ที่มันต้องการ
แห่ข้าวใช่ไหม
พวกมันจะทรมานเธอแบบไม่ปราณี
ไอวะเฮ้ย
คุณรู้ว่าเธอไม่พูดแน่ คุณทนได้อย่างนั้นเหรอ
นอนหงายเร็วเดี๋ยวป้อนข้าวอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวนอนสักพักเดี๋ยวป้อนข้าว
มันก็ไม่ได้ อีกแค่วันเดียวอดัมและทั้งหมดจะจบทุกอย่างที่เราเชื่อในชีวิตในชีวิตที่
ยังไม่ถึงเวลา
สิ่งที่รักมันอยู่ข้างนอกนั่นเธอไปแล้วอดัม แล้วนายกลับไปพวกเราก็อวสาน
โดนัส นี่เราปลอดภัยที่สุดแล้วล็อกตัวเองครับ
ได้
อดัมเดี๋ยวก่อน รีบนะ อำนาจพระจันทร์แดงคืนนี้จะยิ่งแรงกว่าเก่า
ทำกันก่อนทำกันก่อน กะทิทำกันก่อน เหมือนจิ้งจกเลยเว้ย